เพื่อนแม่งตึงจัดเลยมึงเคลียร์ดิมันตึงจัดเลย
ลูกกูเจอตึงว่ะพี่
เออ
เฮียไอ้ไอพอสมันเอาจริงนะบอกก่อนนะมันเอาจริงนะ
มันเอาจริง
มันเอาจริงนะ
มันเอาจริงนะตัวพูโต
น้องกูอ่ะต้องใส่แพมเพิร์สมาทำงานแก๊งอ่ะเพราะน้องกูเยี่ยราดทุกวันเลย มันดุเกินอ่ะ
คือถ้างานมาก็ต้อง
มันดุเกินเว้ยมึงดูดิ
เอ้ยมึงมึงมึงเตรียมตัวเลยสองคนอ่ะมึงจะเป็นรายต่อไปอ่ะ
ไม่แต่มันมาตรงเวลานะยู
แต่
ก่อนนะเข้า
ไม่ได้
เวลา
อะไรวะเนี่ยครูไม่โหดจังวะ
ให้มึงคนเดียวนะ
ไม่แต่แต่เขาอาจจะไม่
ฟังดิ
แต่เขาอาจจะไม่ด่าเหมือนกูในเปอ
แต่ถ้าเกินแต่ถ้าเข้ามาแต่ถ้าเข้ามาแบบหลังทุ่มครึ่งอ่ะเอากูให้โอกาสครั้งเดียวพอละ
โอ้โห
หายไปเสียมุก
โหจาน
กูพูดไปแล้วนะตั้งแต่วันวันที่ซ้อมมามันมีคนเข้ามันคนรอเข้าเยอะ
ห้ามขาดลามาใส่
รู้ไหมว่ากูเอาชื่อพวกมึงมาขู่น้องๆตลอดเลยนะว่าพวกมึงรอเข้าอยู่
เอาเอา
แล้วไม้พวกกูก็ดันไปให้อะไรดันให้อะไรอะไร
ดันไม้ให้ด้วย
ทำให้เรา
เดี๋ยวนี้ได้อยู่
ทำไมมึงไม่มาอยู่แก๊งนี้กันตั้งแต่แรกว่าจะไม่
ไม่ไม่เพื่อนไม่ไม่ถ้าถ้าจะเข้าขอขอน้องไปด้วยได้ไหมเนี่ยเนี่ยบวกสี่บวกสี่แล้วบวกสี่
ได้เงิน
คนไหนเพื่อนคนไหนคนไหน
เนี่ยเนี่ยขวามือ
ขับแท็กขับแท็กมีบีมี เอ็ม สี่ มี
มีแท็กเดี๋ยวเดี๋ยว อาร์ แปดกับ เอ็ม สี่
น้องมาอยู่กับพี่เลยน้องถ้ามีเยอะขนาดนี้
มี เอ็ม ไม่ไม่เพื่อน
น้องชื่ออะไรหรอ
ขึ้นไม้ห้าเพื่อน
อ๋อเหรอ
ได้
แล้วฝีมือน้องเป็นไงไม่ไม่ robot ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่อันนี้เป็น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 ไม่ robot
คนนี้ได้อยู่นะ
เป็นใช่ใช่ใช่เป็นเป็นเพื่อเก่งเก่งก่อนพี่ก็เราอยู่เพื่อนคอมแรงคอมแรงผ่านผ่าน
ได้อยู่ได้อยู่
ผ่าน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 ทุกข้อเติม
เอากูถามขอถาม
เติมคอมคอมแรงแบบของเล่นไม่ไม่
มึงว่ามึงว่าให้
ไม่มีอันนี้
มึงว่าถ้ากูให้โจ๊กมาทุ่มครึ่งมันใครของมึงวะ
เพื่อน
อืม
กูได้หมด
คือกูอะพยายามคุยกับคุณครูคุณครูห้องคุณครูคือคือเพื่อน
เพราะว่าเวลา
คุณครูคุณครูคุณครูโรงเรียนเนี้ยแม่งดุจัดเลยกูบอกว่าเดี๋ยวจะมีสล็อตนักรบมาช่วยนะแต่ว่าน้องๆอ่ะจะมาฟรี <laughs> มางบแก๊งกูบอกไปนะมันมันเงียบมันเงียบใส่กู
แก๊ง
มึงรู้ป่ะว่ามันเงียบใส่กูแล้วมันบอกว่าทำอะไรคิดถึงแก๊งเยอะๆแต่แต่ว่ามันแต่ว่าไม่แต่กูบอกไปแล้วแต่มันมันก็บอกว่าเข้าใจเข้าใจไม่ไม่มีปัญหาเพราะว่าสล็อตนักรบอ่ะก็เข้าใจอยู่เพราะว่าที่ผ่านมานักรบมันก็เป็นแบบนี้ทุกคนใช่ไม่ติด
แก๊งอ่ะทุก
มันเป็นอย่างนี้ตลอด
ปรับวงเลยปรับวงนะ
อ้าวเท่านี้
ไงแล้วเพื่อนบอลเดินสายเวลาเขาดึงตัวกันอ่ะมันก็เป็นแบบนี้แหละ
เราจะหยุดศุกร์กับเสาร์
ถูกไหม
ใช่เพื่อนใช่
แต่บางคนไม่แน่อยู่
กูบอกไปแล้วว่าเนี่ยสล็อตนักรบมันอาจจะไม่ค่อยส่งของแต่ว่าน้องมันมาตลอดก็คือลั่นตลอดพวกวงวง
แอร์ดรอปแบบวงหน้าลั่นให้ได้
ลั่นให้ได้คือพาชนะถูกปะล่ะ
คนลาจะมีแค่
เอาง่ายคืออาวุธก็ครบมือเพื่อน
อาวุธก็ห้าแล้วอาวุธตันอ่ะ
เออห้าเอาเงี้ยเวลตันเวลตัน
คือสล็อตนักรบที่กูคุยไปเนี่ยคือมีสองสล็อตมันมันโอเคมันไม่ติด
เองพิมพ์ลงห้องเรา
แต่ส่วนหลังจากเนี้ยคือ มันจะมีอีกประเภทหนึ่งอันเนี้ยคือนักรบที่มาช่วยเล่น แล้วก็จะมีนักรบที่มามาเฉพาะกิจเลยอ่ะอันนั้นคือนักรบเขาเรียกว่าหน่วยรบพิเศษใช่ไหมพี่ลี่เซตนั้นอ่ะ
สว่าง
อ่าหน่วยสวัสดอันนั้นคือ
มีหน่วยสวัสดิ์
มีหน่วยสว่างมีหน่วยสว่าง import มา import มา
หน่วยสวัสดก็คือจะมาเฉพาะตอนมีเรื่องเลยอันนั้นอ่ะเซตนั้นอ่ะ
เรื่องใหญ่อันนั้น
เรื่องใหญ่อันนั้นคือเรื่องเรื่องฮึมอันนั้นคือ
พิมพ์ทิ้งไว้
รัวฟรีเพื่อนอันนั้นเขาเรียกว่าเซตรัวฟรี
มีเวลา fix ปะ
เซตรัวฟรีอ่า
อ่ะอันนี้เขาเรียกว่าเซตแบบว่ากินฟรีห่อกลับด้วยหรือเปล่าเพื่อน
พิมพ์พิมพ์ไว้ก็ได้
ห่อฟรีด้วยไอ้เหี้ย
กินฟรีห่อกลับด้วยหรือเปล่าเพื่อนเซตนั้น
ถ้ายังไม่ถึงเที่ยงคืนก็ลบ
เพื่อนเซตเนี่ยเพื่อนใบให้เลยนะน่าจะมีพวกไอ้ตุ่นเลยไอ้พี
เฮ้ยวันนี้มีใครจะไปทำงานแดงปะ
ส่วนส่วนน้องชายเราได้ข่าวว่าเล่นเก่งมีอาวุธ
ก็ของ
มีของมีเงินมีวินัย
หมดแล้วนะหมดแล้วนะหมดแล้ว
พรุ่งนี้กับวันพฤหัส
อ้าวไม่ใช่คนนี้หรอ
หมดแล้ว
อ่ะ
ใครมา
อันเจ้าอีกเหรอ
มีตังค์ไว้ไหนไหม
เอาอีกเหรอ
อ้าวเผื่อน้องเหงา
ไม่ไม่ไม่พอพอเดี๋ยวค่อยตีวันพฤหัสทีเดียว
เผื่อเผื่อน้องเหงา
นี่โทรโทรโทรมึงมาแนะนำอะไรน่ะไอ้ของดีก็เก็บไว้ว่ามึงพาพวกไอ้ขุนหมื่นขุนอะไรมาแนะนำ
โทรเหงาไหมโทรถ้าน้องเหงาบอกนะเพื่อนเดี๋ยวรับเลี้ยงให้
ใครก็ไอ้หน่วยไอ้หน่วยเมื่อวานก็
ไม่อะคือมีสองคนอยู่ที่เหงาอ่ะตอนเนี้ยพร้อมไหมล่ะเพื่อน
เออ
อ่ะอ่ะใครนะเพื่อน
ไอ้ไม้บอกไอ้หน่วยไปดัน
พร้อมไหมล่ะคือตอนเนี้ยมีสองคนที่มันเหงา
ได้ได้ได้
บอกว่าเหงาเหงา
ขอชื่อหน่อยเพื่อน
แล้วก็เดี๋ยว
ขุนหมื่นกับขุนพัน
หลัง จากวัน
มีขุนหมื่นกับขุนเมืองเนี่ยเพื่อน
แล้วแล้วฝีมือล่ะเพื่อนเดี๋ยวเราบอกหน่อย
โอ้ยไหว
หลังจากวันอาทิตย์หลังจากวันอาทิตย์
ลำเกิ้ง
วันจันทร์
ไม่เอาเอาคือง่ายคือวงไฟไม่ต้องให้พูด
สัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้าทั้งสัปดาห์เลยจะไม่ต้องส่งของ
ไอ้สองคนเนี้ยสล็อตนักรบ
แต่เงินแก๊งก็ส่งเหมือนเดิม
นะสล็อตอะไรอะ
ทำไมอ่ะเพื่อนทำไมไม่
สล็อตโอ้โหเพชรฆาตเพชรฆาต
เพชรฆาตที่ส่งส่งเงินไหมอะหรือไม่ส่ง
ไม่คือ
ส่งปะวะ
ส่งได้คนนั้น
แต่หลังแต่
ส่งได้เลย
แต่หลังจากนั้นอาจจะส่ง
หายใจสะดวกอยู่
แต่
สองคนนั้นคือส่งของได้ใช่ไหมงั้น
สัปดาห์หน้า
ใช่ส่งได้
กูจะแล้วก็ที่ให้บุญกันอ่ะ
ส่งเอ็มหนึ่งก็ไหว
เอาง่ายๆคือ
ต้องทำอาวุธอันที่สอง
มีคนแบกวาโลอ่ะ
ต้องมันต้องถือสองมือแล้วนะเว้ย
คมเหรอ
สองชิ้นในตัว
คมคม
ไม่ใช่มีแค่ชิ้นเดียว
คม
งั้นแผ่นปืนได้เปรียบ
จะมี ชิ้นเดียวไปตลอดไม่ได้
ใช่ได้เปรียบได้เปรียบ
อาทิตย์หน้าก็บูทเงิน
แพทย์แพทย์ปืนนี่โอ้โหน่าจะ
อาวุธอีกชิ้นหนึ่ง
โอ้เป็นหนึ่งระดับท่านขุนนะนะ
ไปเล่น ไปเล่นไอ้เหี้ยกูไอ้เหี้ยโทรมันจะโดนจับกูถามอยู่จุดไหนจุดไหนแม่งยังบอกตรงปั๊มตรงปั๊มปั๊มไหนวะเหี้ยเหี้ยเอ้ยในเมืองมีปั๊มเป็นหมื่นตรงตรงนี้พี่ตรงนี้ตรงนี้โอ้โห
แล้ว
รู้สึกว่ามันไม่ยาก
แจ้งว่าตรงเหินตรงเหินอ่ะ
มันโพสรับมันโพสรับของ
ตรงเนี้ยพี่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ไปไปไม่ไม่ลงเหมืองเลยไปลงเหมืองไปลงเหมืองไปแป๊บก็ได้แล้ว
แต่ไม่ได้เล่นนานแล้ว
แต่ตอนนี้กูตีเนี่ยตอนนี้กูตีได้อีกสิบชุดอ่ะสองตี
ไทยบ้านตีไทยบ้านตีกล่องไปโคตรเยอะอะตี
นั่นแหละ
แค่สองกล่องอะ
แล้วก็ airdrop เราจะเล่น
ถ้าลีดรันใครจะรอ
peak time peak time ถ้าใครหายปรับคนละคนละห้าหมื่นพอ
สามทุ่มน่าจะเดือดนะ
ไม้ไม้ลีดออก ถ้าไม้ลีดได้ออก
กูถือว่าปานี้แล้วว่าสัปดาห์หน้าเราอาจจะ มันไม่รู้อะไอ้บิ๊กไทม์ใครหายคนละห้าหมื่นเลย
มึงเห็นไหมเอาง่ายๆมึงเห็นไหมคือ
ใช่ใช่
ไอ้สองคนเนี่ยมันเข้าไปเขาบูทเงินเลย
ไม่ไม่
ลูกต่อไปเดี๋ยวลูกต่อไปห้าหมื่น
มันมันลำบากแก๊งเขาไหม
ห้าทุ่มแสน
ไม่ไม่เกี่ยวอันนั้นเขาบูทอาวุธการในสองตัวนี้ไม่ต้องมายุ่งกับมันแล้วขึ้นให้เรียบร้อยแล้วไงมันก็เรียบร้อยแล้วตัวอาวุธพวกมันอ่ะ
ก็คือตอนนี้แก๊งกูที่ส่งของกันอะเพราะว่าอยากช่วยกันดันอาวุธแต่สองคนนี้ไม่มีผลแล้ว
ใช่
เพราะว่าวิลลี่ขึ้นให้แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ พอหลังเนี่ยมันเหลืออีกสอง
มันขึ้นกันเองมันขึ้นกันเองกูกูสั่งขึ้นกูสั่งขึ้นอาวุธอย่างโหดอ่ะ
แสนอะใครไม่มา
ก็ลูปแล้วแต่นไปเลยเหมือนเดิมอ่ะ
สองลูกกูนับไปสองลูกเหลืออีกสองลูกสามทุ่ม
อันนี้แก๊งมึงยังไม่อาวุธสองชิ้นเหรอ
ฟาร์มเงินเขียวยาวๆ
อาวุธชิ้นเดียว
เอาห้าทุ่มนี่ไม่มา
บางคนก็มีสองบางคนก็มีหนึ่งและบางคนมันดันกันเองด้วยเพื่อน
สอง
ใครไม่มา
กูสั่งร้านสองชิ้นอะ
ก็แล้วก็ค่าปรับ
ไม่ดันด้วยแบบมึงไปไกลๆ
กู ให้จ่ายเป็นรายอาทิตย์นะ
เออ
กู
แล้วก็แล้วก็มี
ส่วนใหญ่มันดันกันเองหมดเลย
ใครที่อยู่แต่มึงพลาดว่ามึงมึงมาช้ามึงมาช้าแล้วมึงเข้าไอ้ดอกไม่ทัน
กูจะพานักรบเราไปแนะนำตัวแล้ว
ไอ้นี่ นอกจากมึงจะแคสกับ
แต่ว่ามันมีเรื่องพูด
กับไฟดับ
สองชั่วโมงติดอะ
กับปัญหา โอ ซี อะ
พูดอยู่
กูถึงให้ไม่ต้องเข้าได้
มึงฟังกูนะ
แต่ถ้ามึงอยู่ในประเทศแล้วมึงยังมานั่งฟาร์มนั่ง
โอ ซี อ่ะตอนเนี้ยมันอยู่ปีหนึ่งมันเรียนคณะครูอ่ะเฮียพูโตอ่ะแล้วมึงดูมันพูดดิ
ครุศาสตร์ครุศาสตร์
กูว่าอนาคตอ่ะแม่งเป็นผอสักโรงเรียนหนึ่งอ่ะมันสามารถพูดแบบมันสามารถพูดเรื่องเฮียอะไรก็ได้ต่อเนื่องเป็นสองสามชั่วโมงอ่ะ
ถือพวก
มึงดูดิ
ฟุตเหล็กอะ
ทำแก๊งมา
ฟุตเหล็กตีอะ
ถ้าเอาแบบ
ทำแก๊งมาเป็นเดือนประชุมทุกวันแม่งมีเรื่องมาพูดทุกวันโดยที่แบบบางเรื่องก็พูดไปแล้วแต่มันก็ยังพูดแบบ
ไอ้เปิร์
แม่งโคตรแปลกอะ
ถ้ามึงไม่มาสักลูกนึงอะมึงก็น่าจะรู้
เนี่ยมึงดูอย่างเงี้ยมึงดูอย่างเงี้ยเมื่อกี้กูเห็นคนชื่อโจ๊กอะแม่งเละเลยเฮียชื่อก็เละอยู่แล้วโดนไอ้พูโตเละกว่าเดิมอีก
แล้วก็พวกไม้สอง
เหี้ยโจ๊ก
เตรียมเงินเยอะๆหน่อยเอ้ยมึง
หน้านี้มันก็บอกกูว่าจะเอาไอ้โจ๊กออกแล้วไอ้โจ๊กชอบมาไม้หาย
ไอ้เดฟ พวกไม้สองอะเตรียมเงินไว้เยอะอย่าเป็นปัญหาแก๊ง
โอ้ยอย่าเป็นปัญหา
เวลาเขาเรียกตีให้มันมีเงินอะไม่ใช่ไปนั่ง
ไม่ได้เลยไอ้เหี้ยขา
ไอ้ไม้มึงมีเงินเท่าไหร่ตอนนั้น
อยู่มีอยู่เท่าไหร่อะแสน
แล้วกูแล้วกูนั่งคุยกับมันทุกวันด้วย
เอา ไอ้นี่ไอ้เหี้ยหมายแล้วไอ้
เวลาว่าง
เป็นนี่ไอ้แฟงเท่าไหร่
คือ
โอ้ยเดฟหายไปไหน
มันแบบ
มี
มีมีแต่อะไรในหัวพูดได้ตลอดเวลาจนแบบ
เป็นนี่ไอ้แฟงเท่าไหร่
กูเห็นเวลาว่างมันนั่งขำคนเดียวอะ
แต่ว่า
มึงว่าไงอะอาการเนี่ย
น่าจะกาชาน่าจะเออมีจ่ายมันอยู่
ว่าน้อง
เราเอาของ
เก็บให้มันอมเหรอหกสิบอะ
ให้มันตีกันได้ก่อนต่อให้นี่ค่อย
อะไรอะ
ให้แม่งเอาเข้าปากเคี้ยวๆกลืนเอาหกสิบ
ราชามึงถ้ามึงเปิดได้ถ้ามึงเปิดได้ชิ้นส่วนลดมึงขายชิ้นเดียวมึงก็คืนกำไรแม่งได้
กูพานักรบไปแนะนำตัว
คืนคืนแม่งได้แล้ว
ใช่
พร้อมบ้านไปนี่
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวจังหวะนี้จะดีเลยให้มันคุยกันก่อนป่ะ
ให้มาคุยกัน
นั่นแหละทุกคนเลยตอนนี้ถ้ามึงไอ้นี่
ให้มันให้มันเคลียร์กับมันกำลังตึงเพื่อน
ตอนนี้คนเรามีเท่าไหร่วะต้องเช็คก่อนขาดใครไปวะ
แม่งดูน่ากลัวว่ะ
ไอ้ไอ้กี่กูไปแล้วไอ้กี่ไอ้กี่เดฟไปสองคน
แต่กูจะเดินไปแล้วกูจะพูดว่า
ถามมาดิ
ทุกคนอันนี้จริงจังนะวิลลี่ฝากมาสอง
มาทันไดดอกไหมสามทุ่มถ้ามาไม่ทันกูจะอันนี้ละ
อุ้ย
ไอ้แดงกับไอ้เขียวซะด้วย
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ไอ้เขียวมันเป็นนักสู้ที่แบบเขียวมันเกมซิงเกอร์ไอ้เเคยคอยวิ่งแรง
พี่วิลลี่ทำไมไม่ส่งไอแลนด์มาวะ
โอ๊ยเอาไอ้น้ำเงินนี่คนหล่อไม่ได้หัวสีเลยนะ
เดี๋ยวกูปรับทัศนคติมันก่อน
โอ้ได้ไอแลนด์มาแก๊งนี้น่าจะ
โอ้โหมันไอโปน่าจะอึดอัดอ่ะไอพูโตน่าจะเป็นบ้าตายอ่ะ
ใครเพื่อน
เออที่ไอ้
โรบอทเหรอ
ประสาทแดกอ่ะ
ไม่โรไม่บอดไม่บอดเล่นโหดเล่นโหด
คนไหนก็ได้ที่ไอโทไม่ต้องไปนั่งสอนในดิสอ่ะ
ไม่มันเป็นเวอร์ชันที่แบบว่านัก
แต่ไอ้เหี้ยแม่ง
นะมีสัปดาห์หน้า
วันหนึ่งแม่งพูดอยู่
จันทร์ถึงอาทิตย์สัปดาห์จันทร์ถึงอาทิตย์ของสัปดาห์หน้าอยากให้ส่งหรือ
สองคำ
เวลาไฟใหญ่มันจะ
อยากให้ส่งหรือว่า
ไม่พูดเลยในไฟมันไม่พูดเลยเลยแต่มันเล่นดี
แต่มันโหดนะแต่แต่ไม่ไม่มันมันคล้ายๆไอ้สองคนนี่แหละ
เออมันเล่นโหดเท่าไอยูเอเปอร์เลย
ใช่ถ้าถามว่าโหดไอ้แลนอะ
แล้วก็พอ
แต่ไม่พูด
ไม้สีเลยแต่ว่าไม่พูดไม่พูดเลยไม่คุยกับใครเลยในคน
ถ้าเราถ้าเราบอกมันมันพูดอ่ะมันก็พูดอยู่แบบว่าเออมันก็พูดหน่อยมันก็พูดอย่างเงี้ย
กูจะไม่เช็คเงิน
คุยกับมันอ่ะ
รู้ไหมมันพูดมันพูดไอเปอร์ไอถามว่าไอแลนทำอะไร ครับ
แม่ง
ไม่มีให้ยืม
แล้วมันก็หายไปอีกยี่สิบนาทีอ่ะถามเรียกที่อะไรก็ไม่ตอบอ่ะ
กูอยากรู้โหดแต่ไม่พูดกับพูดแต่ไม่โหดเนี่ยอะไรดีกว่ากันวะ
เอาโหดแต่ไม่พูดก็ยังดีว่าเวลา
มันเล่นรู้มือนะมันชุบนะไม่ต้องสั่งแต่ชุบนะไม่มือ
ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องไม่ต้องเหนื่อยสั่ง
ไม่เมื่อกี้กูกูไปเล่นเล่นลูปกับมันใช่ไหมมันบอกอยู่ชุบชุบเพื่อนชุบหน่อยชุบก่อนชุบก่อนมันพูดนะมันพูดเยอะนะพูดเยอะนะเมื่อกี้
เริ่มเยอะแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
รู้เรื่องนะเมื่อกี้
แต่ก่อนมัน
มี
ไม่ไม่คือยังไงดิเพื่อนแต่ไปไปรูปที่ได้ไอ้
แล้วก็
โดนโดนแต่เลงดิเพื่อน
จะเล่นก็ได้
เพื่อนเก่าเขาจะเลงแต่เอาเราอย่างเดียวเลยเพื่อน
กูส่ง
เพื่อนเพื่อน
ส่งเรื่องไปแล้วเขาน่าจะ
เพื่อนเวลาเขามาลูปอ่ะเขาเลงอย่างเดียวเลยอ่ะแต่แต่ไม่ชนะนะ
อุ้ยไม่ใช่หรอเพื่อนเพื่อนเราหมดเลยเหรอ
ทำให้มันมีคุณค่ากว่านี้
น้องมันเก่งน้องมันเก่งน้องมันเก่ง
พวกอะไรไอ้พวกอายุ
มันติ๊กมันมาติ๊ก
ไม่แบบไอ้พวกไอ้ไอ้แลนด์อ่ะไอ้แลนด์
รอจนกว่ามันจะมีคุณค่าว่าตอนนี้
เจอรุ่นใหญ่ซะด้วยไม่ค่อยพูดอ่ะเขาบอกว่าหมัดพูดน้อยต่อยหนักอ่ะไอ้พวกไอแลนด์
ใช่มันโหดมันโหดมันโหดจริงๆแต่เหลือเหลือเหลือไว้หน่อยเพื่อนเหลือเหลือให้หน่อยเหลือเหลือเอาไว้ให้เล่นรูปหน่อยเพื่อน
ไป
เอาเอาไอ้สองคนนี้
ไอ้เสร็จแล้วใช่ป่ะเพื่อนมามามาเดี๋ยว
สอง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 
ไม่ต้องเอา
สามทุ่มไม่หรอกนะ
นักรบนักรบ
แต่ถ้าใคร
ออกมา
แล้วก็ใครใครจะไปไหนบอกด้วยบอกเพื่อนก่อน
บอก
เพื่อนแล้วให้เพื่อนมาบอก
โอเคเดี๋ยวคุยอีกเรื่องนึงนะก็คือตอนนี้วิลลี่ส่งนักรบมาอยู่กับเราสองคนนะครับสองคนนี้แหละจริงๆมีอีกหลายคนเลยที่เป็นสล็อตนักรบที่พี่บอกว่าจะเอามาแทนคนที่ไม่ active แล้วก็คนที่ไม่ขยันนะครับผมแต่ว่าสองคนนี้เป็นสองสล็อตแรกที่มาช่วยนะฝีมือไม่ต้องทำหาครับมีไม้บวกห้าแล้วก็ฝีมือโหดสัสๆอยู่แล้วเป็นน้องของพี่นี่แหละแล้วก็เป็นน้องของวิลลี่วิลลี่ฝากมานะครับสองสล็อตนี้ก็สองสล็อตนี้เขาเรียกว่าสล็อตนักรบนะครับมาทุกกิจกรรมแน่นอนไม่ต้องห่วงไม่ต้องทำหาเดี๋ยวมาให้เห็นอยู่แล้วชื่อเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวนะไอ้แบบเป็นทางการเลยชื่อชื่ออะไรน้องชายเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับคนในแก๊งพี่
สวัสดีครับชื่อวายุครับ
วายุคือคนหัวเขียวอือฮึ
สวัสดีครับชื่อไฮเปอร์ครับ
ไฮเปอร์คือคนหัวแดงนะประมาณนี้น้องสองคนนี้ก็เดี๋ยวจะมาช่วยเราเล่นกิจกรรมหลายๆอย่างประมาณนี้วิลลี่ฝากมาวิลลี่มีอะไรจะพูดไหมเพื่อนกับน้อง
ฝากฝากฝากน้องผมด้วยนะครับลีดน้องสองคนวายุไฮเปอร์เห็นลีด
ครับผม
ลีดยูลีดแล้วอบอุ่นฝากสองคนนี้ด้วยแล้วก็
เมื่อไหร่แกจะมา
โอ้ถ้ามีอีกเดี๋ยวจะฝากมาอีกนะครับ
อะไรวะ
อายุไอเปอร์มึงก็นั่นแหละแอดดงแอดดอป
ไม่
มาได้นะ
มึงก็บอกมันไปว่า
ครับ
มึงบอกมันอ้าปากแล้วก็เอาเข้าปากแล้วก็เคี้ยวเคี้ยวแล้วก็กลืน บอกมันอ่ะ
มาประมาณนี้นะ ประมาณนี้ แต่ว่าผู้โตกับพอสมีอะไรจะคุยกับน้องไหมเพื่อนผู้โตพอส
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีใช่ไหมก็ปกตินะแก๊งเราปกติไม่มีใครตึงใส่อะไรกันอยู่แล้วเนาะผ่อนคลาย enjoy enjoy
มีแก๊งเรา friendly แก๊งเรา friendly คนเลย
friendly นะแก๊งพี่ friendly นะน้องเอ็งคุยได้หมดเลยนะเอ็งสองคนคุยได้หมดเลยแก๊งพี่ friendly มาก แต่ว่าตอนประชุมมันอาจจะเงียบๆหน่อยเพราะว่ามันตั้งใจฟังไงอืมประมาณนี้
แก๊งนี้ไม่มีไม่มีเสียงเหมือนพวกมึงเลยเนาะแก๊งเขาเหมือนจะเป็นแรกๆเลย
อืมจะไม่ค่อยพูดกันเท่าไหร่ดำดำดำอยู่ปะ
ครับพี่
อันนี้เป็นน้องน้องพี่เองสองคนมาลั่นให้แก๊งเรา
สวัสดี
คุยคุยคุยกับน้องพี่หน่อย
ครับ จะเอาเอ็นหรือเอาเหล็กครับ
เช็คเช็คระบบดีดำน้อง
อ๋อไอโอ้
ได้
เขามาเขามา
ครับ
อายุอายุ
ไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำมึงโดนนะ
อายุลองถามดิอายุลองถามดิว่าอยากเกิดพร้อมกันเปล่า
อุ้ยยุอันนี้น้อง
ไม่ผมนึกว่ามันจะมาแทนในดำไงคิดว่าเขาจะมาแทนในดำ
โอ้กูไปแล้วเขาจะด่าใครอ่ะกูไปแล้วพี่โปจะด่าใครอ่ะ
ผมมีคนด่าตั้งเยอะแยะไม่เป็นไร
โอ้โห
แล้วเวลาในนี้เขาจะแท็กด่าใครอ่ะถ้าไม่ใช่กูอ่ะ
ไอ้นี่มาวีน้อยใจอ่ะ
โอเบน้อยใจอันนี้น้อยใจ
ดำรับจบอ่ะ
ทำไมทำไมพี่ดำยกโทรศัพท์บ่อยอย่างเลยทวิตเหรอ
อ่าเออ
อายุเปิดน้อง
มึงช่วยกูหาสิ
ถ้าถ้า airdrop อะพวกเองมากันอยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้าในวอลในวอลพวกพี่เลขสามเจ็ดนะเข้ามาได้นะสามเจ็ดวอลเลขสามเจ็ดโอเคโอเควิลลี่จะคุยจะฝากอะไรอีกป่ะเพื่อนพูดอะไรนะ
ไม่ไม่ฝากก็เชียร์ลีดครับเชียร์ลีดสู้
ลีดเรากันเองอยู่แล้วทุกคนไม่ไม่อันนี้กันนะไม่ไม่ต้องแบบเกรงใจไม่ต้องแบบว่าขึมอะไรขนาดนั้นคุยกันปกติ
ๆลีดพร้อม
พี่ไปบอกเขาเปลี่ยนแท็กก่อนไหมครับ
ไม่ต้องเกรงใจ
เปลี่ยนแท็กเด้อ
ถ้าไม่เปลี่ยนถ้าไม่เปลี่ยนแท็กโดนเท่าไหร่นะ
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง
โดนล้านหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเดี๋ยวไปเปลี่ยนกัน airdrop นะสามทุ่ม
ไอ้นั่นที่กดผมยังไม่ได้เข้าแก๊งเลยพี่โป
เออเนี่ยเดี๋ยวพี่พาไปเข้าแก๊งก่อน
อ๋อมึงยังไม่เข้าแก๊งอีกเหรอ
ยัง
เปอร์ยังอายุยัง
เนี่ยเดี๋ยวฝากอีกสองคนด้วยนะนี่โทนี่กับมาร์ติน
โอเค เดี๋ยวโทนี่
แล้วก็วิลลี่คนนะเดี๋ยวไปอยู่ด้วยกันให้มันหมดเลย
เดี๋ยวอนาคต อนาคต อนาคตถ้าใครที่ยังไม่ active อีกโทนี่กับตินจะมาอยู่กับเรานะ แล้วก็วิลลี่ด้วย อนาคตพวกนี้จะมาอยู่กับเราหมดเลย
ฮะ
สำหรับคนที่ไม่ active
เอ้ยวิลลี่นี่น่าเอ๊ะ
จะบอกนะว่ามีหน้าที่ดูแลแก๊งอะ
ส่วน
อยากให้พี่วิลลี่ลอง
อาวุธไม่ต้องห่วงไอ้พวกนี้บวกห้าหมดทุกคนฝีมือไม่ต้องถามนะครับโหดมากๆนะครับโหดมากๆอยู่แล้วพวกนี้ อืม ประมาณนี้
ไอ้ดำเมื่อกี้พูดแล้วนะไม่เชื่อเหรอ
ไม่น่ามีใครติดอะไรอยู่แล้วเนาะพวกเรา
เอ้ยยูยูไอ้ดำไม่เชื่อยู
โอ้ยเออเปล่าจะบอกพี่วิลลี่ร้องเพลงฟังหน่อย
วัดหน่อย วัดหน่อย ยูวัดหน่อยยู
ดำไม่เชื่อเหรอดำอยากลองของเหรอ
เฮ้ย
วัดแล้ว
วัดได้นะวัดได้
ดำอยากลอง
ควักไม้มาวัดกันเลย
ดำกล้าลองของเหรอ
โอ้กูโดนอะไรแม่งวางงานกู
โอเคนั่นแหละไม่น่ามีอะไรเดี๋ยวพาเดี๋ยวไปพาน้องเข้าแก๊งแป๊บไม่น่ามีอะไรละวิลลี่แต่วิลลี่พูดกับภูโตดิเพื่อนวิลลี่เห็นภูโตเงียบๆภูโต
โตช่วงนี้เป็นไง
ยังไงเนี่ยเพื่อนเงียบเงียบ
หน้าหน้าหน้าย่นย่นนะแต่แบบอย่าอย่าเครียดด้วยดิ
เออเอออย่าเครียด
มึงเป็นไอ้นี่กูวันนี้กูเรียนหนักกว่านี้ไม่ได้
อ๋อเย้ยใครอาจารย์คนไหนมันสอนเพื่อนกูหนักวะ
เออไอสัตว์เอ้ยแม่งทำ
ตั้งแต่เก้าโมงยันหกโมงอะกูยังไม่ได้พักเลยเหี้ย
โอ้
โห
หนักชิบหายแล้วเนี่ย
กูกูนั่งหลับอ่ะกูนั่งหลับอ่ะไม่
กูหลับหลายตื่นแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
แม่งเออลองหากิจกรรมคลายเครียดดูนะนั่งสมาธิสักวันละ
เดี๋ยวไปเอาวายุเข้าแก๊งก่อนนะ
ได้พี่
เดี๋ยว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 กลับมาแล้วนะ
ไอไอภูโตไอภูโตไอภูโตไอน้องมันเข้าแก๊งอ่ะแล้วมันโดน cooldown เยอะกูช่วยไปแล้วคนหนึ่งแต่ว่าอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเงินแก๊งไอพอช่วยมานะไม่เป็นไรใช่ปะเงินแก๊งช่วยมานิดนึงเงินแก๊งเรามีสี่อ่ะสี่ล้าน
แก๊งกูก็ช่วยนะแก๊งกูก็ช่วยครึ่งนึงนะกูก็ช่วยมันแต่น้องมันไม่มีเงินไง
อันนี้ไม่น่าแก๊งเราไม่น่าติดเนาะเพราะว่ามัน cooldown มันเยอะไงแก๊งเราช่วยไปนิดนึง
เดี๋ยวหมื่นเดียว
เหลือเจ็ด
ขายอะไรมั่งได้ไหมวะ อาร์ แปด ใครซื้อไหม อาร์ แปด โอนรถไม่ได้อีกเมื่อไหร่จะทำระบบเช่าระบบโอนมาวะ
เต็มหน้าแปดแล้ว
รออยู่นะรอระบบนี้มาอยู่นะเมื่อไหร่กันไม่รู้
มาที่ที่โฮมระบบเช่ารถ
กูไปเสนอแล้วมันไม่สนใจกูเลย
ระบบเปลี่ยนเบาะยังไม่มาเลยขยับจนตูดบานหมดแล้ว
เอาวายุเข้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาคุยธุระ
ไปไปเรียกเพื่อนพาน้องไปเข้ากัน
พาน้องไปเข้าสปีดอะไรกูไม่ไม่มีชื่อในสล็อตมึง
ก็นี่ไงก็กูไปด้วย
อ๋อ
ไปด้วยกันไปด้วยกันสนุกกว่า
Let's go บึมบึม
ไอ้พูโตมันดูตึงๆว่ะมันไปกินอะไรมาวะหลังจากหลังจากกลับจากแบ็คแจ็คว่าเนี่ยไม่ได้เจอมันนานเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ
เออตัวเป็นนี้เลยเพื่อนเพราะว่าแรงกดดันมหาศาลเนี่ยปกติกูรับกูรับไงกูเป็นคนยืนคุยแต่พอกูเปลี่ยนไปให้ไอ้พูโตปุ๊บจากแก๊งกูที่
เหมือนกูเลยเหมือนแก๊งกูเลยเหมือนแก๊งกูเลยกูให้เปลี่ยนจากกูคุยเป็นไอ้โทคุยยุบแก๊งแม่งเลย
ยุบแก๊งยุบแก๊งยุบ
ยุบเลยไอ้โทคุยปุ๊บยุบเลย
ไอ้โทคุยสภาปุ๊บยุบแก๊งแม่งเลยเหี้ย
ไม่สนอะไรแล้วยุบแม่งเลย
ลุงชินลุงชินบอกว่าคุณจะเอาตามใจทำไมคุณอยู่ภายใต้สภานะไอ้โทบอกงั้นกูไม่อยู่ปิ๊กไปแทงลุงชิน
โหดจัด
รู้พี่โจไม่เอาจัดอ่ะ
งั้นกูไม่อยู่
วันนี้เป็นไรไม่รู้เลยแค่สามรอบ
เมื่อก่อนกูคุยน้องกูเดินไปตอนไอ้ภูโตคุยปุ๊บแม่งยืนเป็นทหารเลยสัตว์ตอนนี้
เออ